MUCA 12 สุภาพรแสนเจริญพงศ์สัดส่วน 33 26 36 น้ำหนัก 53 กิโลกรัม ส่วนสูง 166 เซนติเมตร
จากจุดที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีเส้นสาย ไม่มีชื่อเสียง แต่ Apple มีแต่ความฝันและความกล้าค่ะ แล้ววันนี้ Apple มาเวทีนี้เพื่อจะเปลี่ยนภาพจำของคำว่าผู้หญิงธรรมดา ให้กลายเป็นผู้หญิงที่เปลี่ยนโลกได้ เพราะสังคมไทยโอกาสยังไม่เท่ากันสำหรับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับ Apple นะคะ Beauty Privilege คือการที่โลกเลือกให้โอกาสสำหรับคนสวยค่ะ แต่ความงามที่แท้จริงสำหรับ Apple นะคะ คือการที่ใครสักคนกล้าจะลุกขึ้นสู้ แม้ว่าเคยถูกมองผ่านก็ตาม ถ้าสังคมยังวัดคุณค่าของคนแค่จากหน้าตา เราก็ยังไปไหนไม่ได้ไกลหรอกค่ะ Apple เชื่อว่าความงามที่แท้จริง คือสิ่งที่โลกมองไม่เห็น แต่รู้สึกได้ค่ะ แล้วคนธรรมดาอย่าง Apple ก็สามารถเปลี่ยนมาตรฐานของโลกใบนี้ได้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
And Miss Universe China 2025 is MUCA 12 ครับ สุภาพรแสนเจริญพงศ์ครับ คือ Miss Universe China 2025 ครับ
นี่คือมงกุฎ The Queen of China ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
สุภาพรแสนเจริญพงศ์